สวัสดีครับพบกับ KidInventor นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้าจักรยานเนี้ยมันดีมีข้อดียังไงมีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ ก็ปัญหาแรกนะครับก็คือเรื่องแบตนะครับ คือแบตที่เขาทำมาให้เนี่ย เวลาขับรถเนี่ย เวลาขึ้นเนินเนี่ย มันก็จะสั่นสะเทือนนะครับ แบตมันมีน้ำหนักนะครับ มันก็จะไปกระแทกกับโครงเหล็กข้างล่างทำให้มันเกิดเสียงนะครับ แบบกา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 กประมาณนั้นแหละครับ ผมแก้เลยการแบบเอาแผ่นยางมาลองนะครับ แล้วก็หาเชือกมารัดนะครับ ให้มันติดแน่นกันนะครับ มันจะได้ไม่ทำให้เกิดเสียงนะครับ ส่วนข้อต่อไปเนี่ยก็คือลมยางที่เขาให้มานะครับ ลมยางที่เขาให้มาตอนแรกเนี่ย คือเขาสูบลมมาค่อนข้างที่จะแข็งมากนะครับ ไปขึ้นเนินขึ้น ลูกบาศก์
ลูกระนาด
ดูนะ
ลูกบาศก์
ที่เราขึ้นลูกระนาดเนี่ยมันก็จะแบบแข็งนะครับ ก็ต้องไปเอาลมออกสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งลมในยางนะครับเขาแนะนำที่ 35 ปอนด์นะครับ มันกำลังดีนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ที่แผงหน้าจอตรงนี้นะครับ แบตเนี่ยมันก็แสดงผลไม่ค่อยดีนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราขี่ไปนานๆเนี่ย ถ้าจอดอยู่กับที่เนี่ย มันก็จะขึ้นว่าแบตเต็ม100นะครับ แต่ถ้าเราขี่ไปแบตมันจะลดนะฮะ มันไม่ค่อยแน่นอนนะครับ คือแบบบางทีแบบเราขับไปนานๆเงี้ยจอดอยู่มันเห็น 100% อ่ะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ถึง 100% นะ ก็ ต้องบิดนะฮะถึงจะรู้เนาะ ต่อไปน่าจะเป็นเรื่องภาษาแหละเนี่ย ก็เป็นภาษาจีนนะครับ ก็ <laughs> บางคนเขาแบบอ่านภาษาจีนไม่เป็นไงอาจจะใช้งานไม่เป็นเนาะ เรื่องต่อไปก็เป็นขาตั้งครับ ขาตั้งเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่พอใช้ไปนานๆเนี่ยมันเอาลงยากครับ นะ มันต้องถีบหลายครั้งมันถึงจะลงนะ ที่ต่อมานะครับก็คือที่ถีบจักรยานนะครับ อันนี้นะครับ เอาไว้ติดตั้งนะครับ ขาตั้งตรงนี้นะครับเห็นไหมผมถอดออกนะครับ เนื่องจากว่ามัน ติดนะครับ เวลาเราขับ ซึ่ง ในการที่เราจะใช้เป็นโหมดจักรยานเนี่ย มันไม่ดีนะครับ ก็เพราะว่าเราต้องยื่นขาเนี่ยไปข้างหลังเพื่อปั่น มันไม่ค่อยสะดวกนะ ผมว่ามันน่าจะใช้มาแบบไฟฟ้าอย่างเดียวน่าจะดีกว่า ถ้าสมมติเราติดที่ปั่นเนี่ย เวลาเราลงรถจักรยานเนี่ย บางทีขาจะไปเกี่ยวทำให้รถล้มก็ได้นะครับ ผมเลยเอาออกนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ย ไฟหน้าเนี่ย มันก็ถามว่ามันสว่างไหมมันสว่างนะ แต่มันไม่ค่อยสว่างเท่าที่ควรเดี๋ยวดูกัน มันสว่างนิดนึงนะคะมันก็เป็นข้อด้อยของมันอีกอย่างหนึ่งนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีไฟเลี้ยวในะครับ แล้วก็ไม่มีแบบพวกกระจกมองข้างให้เนาะเราต้องปีนเองเนาะ มาถึงข้อดีกันบ้างครับ ข้อแรกเลยนะครับ ที่ว่ามันดีมากเลยก็คือมันถูกครับราคาเช่าตัวประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับเนาะต่อมานะครับก็คือ เบาะเนี่ยนิ่มนะนั่งสบายอยู่นะครับ เหมาะสำหรับแบบข้างหน้านั่งผู้ใหญ่นั่งข้างหลังเด็กนั่งนะฮะ แล้วก็มีไฟท้ายให้นะครับ เป็นตรงนี้นะ มันก็จะมีไฟทับทิมนะครับ สะท้อนตรงนี้นะเวลาไฟรถยนต์มาเห็นจะได้เห็นนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีที่วางขาให้ด้วย นี่ดีมากเลยนะเนี่ย ไม่เล็กเลยนะเนี่ย นะครับ แล้วก็เบรกเนี่ยค่อนข้างที่จะหนึบนะครับ แต่ว่า เบรกเราพังไปแล้วครับ มันเกิดจากการเราลืมขาตั้งลืมเอาขาตั้งขึ้นนะครับ แล้วรถมันก็ล้มเลยมันก็หักเลยนะฮะ ต่อไปนะครับก็คือแบตค่อนข้างที่จะผมในตัวผมว่ามันก็อึดนะฮะแบบขี่ไปไหนมาไหนโดยไม่ต้องชาร์จเนี่ย ชาร์จอาทิตย์ครั้งก็ได้นะครับสำหรับแบตเนี่ย โอเคนะครับแล้วถ้าสมมติว่าใครกลัวแบตเสื่อมเนี่ยคือเราต้องรีบชาร์จก่อนที่แบตจะเหลือ 30% นะครับคือ 60% หมดเนี่ยเราก็ต้องรีบกลับมาชาร์จนะครับเพราะไม่งั้นมันอาจจะทำให้แบตเตอรี่มันเสื่อมนะฮะก็เป็นวิธีป้องกันแบตเตอรี่นะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับนี่รีโมท คือมีนี่รีโมท คือมันแบบเหมือนรถยนต์มีโหมดการขโมยมีโหมดล็อกรถอ่ะฮะมีเสียงด้วย แล้วก็สามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้เอ้ยมันดีมากเลยนะนี่ กดปุ่มสตาร์ทนี่ เฮ้ยมันติดแล้ว นี่เห็นไหม นี่ดับเครื่องก็กดปุ่ม เปิดนะครับ มันก็จะดับเอ้ยมันดีมากเลยนะ ถ้าสมมตินะครับเรากดปุ่มล็อกรถตรงนี้ล็อกรถข้างบนสุดนะฮะ อันนี้ตรงนี้กดปุ๊บ แล้วมีใครมาขยับแม้แต่นิดเดียวเปิดข้างหน้ามันยังดังเลย ล้อรถนะฮะถ้ามีใครขยับเนี่ยมันก็จะดัง อ้าวทำไมไม่ดังแล้วอ่ะ ถ้าสมมติเรากดปุ่มล็อกรถเนี่ย ถ้าสมมติล้อขยับเนี่ย มันก็จะดัง นะฮะคือแบบทำให้รถขยับนิดเดียวมันก็จะดังนะก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะสำหรับโหมดล็อกรถแล้วก็มีโหมดแบบ เดี๋ยวขอเปิดก่อน นี่มีโหมดแบบเป็นเสียงด้วย หารถปะประมาณนั้นนะคะดีเลยนะครับ สำหรับกุญแจก็ จบแล้วนะครับสำหรับข้อดีของเจ้าจักรยานไฟฟ้าตัวนี้ผมว่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะ วัสดุเขาก็ใช้ได้นะเนี่ยตรงนี้ดูดีเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์หรือกด Subscribe นะครับแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ